ว้า สุดยอดมากๆเลย เนียบครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Cooking&grill นะครับ เราพาไปทำไป หมูพันตะไคร้ย่างวันนี้นะครับ นี่ครับของเต็มไปหมดเลยนี่ยอดขามยอดมะขามครับเอาไปทำแกงเลียงอะไรได้ นี่ เราใส่ตะไคร้นี้ นี่ครับเราก็ได้ตะไคร้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ หมูพันตะไคร้ย่างกันวันนี้นะครับ นี่ครับเราก็เก็บตะไคร้มาได้แล้วนะครับ เตรียมเครื่องหมักกันเลยนะครับ วันนี้เราทำหมูพันตะไคร้นะครับ นี่หอมใหญ่ซอย ต้นหอมด้วยครับ ต้นหอมซอย ครับหมูสับนะครับ ที่เราจะทำ หมูพันตะไคร้นะครับ ตามด้วยหอมใหญ่สับ ต้นหอมสับซอย หอมซอยด้วยนะครับ ต้นหอมหอมซอย นะครับ ใส่เครื่องปรุงเลยครับ ก่อนที่เราจะนวด น้ำมันหอยนะครับ ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับ รสดีหมู ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับเพราะเราใส่ซอสฝาเขียวแล้วเมื่อกี้ ใส่ซอสปรุงรสแล้ว คลุกเคล้าเลยครับ ก่อนที่เราจะไป พันตะไคร้แล้วก็ย่างนะครับ เราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปจุดไฟกัน ครับ ช่วงที่เราหมักหมูทิ้งไว้นี่ก่อนจะคลิงลูก เดี๋ยวเราไปจุดไฟก่อนนะครับ ครับพอเรา คลุกอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็โรยพริกไทยป่นไปนิดหนึ่งนะครับ ให้หอม ไข่เลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่เราจะ ทำการ ม้วน พันตะไคร้นะครับ ครับระหว่างที่เรารอหมักหมูนะครับ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวเรามาจุดไฟไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็เอาหมูมาพันตะไคร้แล้วก็ทำการย่างกันเลยนะครับ จุดไฟใช้ถ่านนะครับ นี่ ใช้ต้นมะพร้าวเป็นเหยื่อนะครับ นี่ เราจุดถ่านนะครับ เพื่อที่จะทำ หมูพันตะไคร้ย่างกันวันนี้ ครับเรามาทำซอสกินกับไอหมูพันตะไคร้กันเลยนะครับ นี่มายองเนสครับ จะหมดแล้ว ตามด้วย
มะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศครับ กระจบนะครับ ประมาณ2ช้อนแล้วแต่วัตถุดิบนะครับ2ช้อนโต๊ะหรือว่า ตามด้วยมัสตาร์ดนะครับ หมูพันตะไคร้นะครับย่าง แตงกวาดองครับ ซอยเลยครับ ใส่ไปเลยครับแตงกวาดอง ตามด้วยพริกไทยป่น แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว ซีกหนึ่ง คนเลยครับ นี่ผมให้ชื่อ 100 Island นะครับซอสตัวนี้กินกับบาร์บีคิว กินกับเบอร์เกอร์ยังได้เลยครับ นี่สวยมากเลย ครับ นี่หมูไม่ทันเซ็ตตัวไม่เป็นไรครับประมาณ 25 นาทีเราก็ทำการพันกับตะไคร้เลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็ห่อกระดาษ ให้อยู่ตัวก่อน นี่ครับก่อนอื่นตะไคร้นี่เลย นี่ เอาทั้งรากเลย ตะไคร้นี่เป็นยานะครับ เพื่อสุขภาพถ้าคนรักสุขภาพกินเมนูนี้รับรองได้ครบ อันนี้นะครับ ทำให้ขับเหงื่อนะครับ แล้วก็ เป็นยาบำรุงธาตุไฟนะครับตะไคร้เนี่ยดีมากๆถ้าเราต้มน้ำดื่มอะไรก็ได้ และนอกเหนือจากนั้นก็คือป้องกันโรคมะเร็งลำไส้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนู
Yeah.
หมูพันตะไคร้นะครับ นี่เราตบอันนี้เลย ให้มันพอแตกนิดเดียว นี่ก่อนที่เราจะพันให้กลิ่นตะไคร้มันออกนะครับ นี่ครับเราเอาลงกระดาษเลย นะครับ หมูยังไม่เทตัวเท่าไหร่ เรากะว่า พันขนาดนี้นะครับ นี่เราก็กบลงไปได้เลยนะครับ นี่เอาลงอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็ม้วนพับกับกระดาษเลย ครับ แล้วก็ม้วนอย่างนี้เลยม้วนให้เขาเซ็ตตัว นี่ม้วนอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ครับวางอย่างนี้เลยนะครับ นี่เหนียวหนึบกำลังดีเลย กบลงไปเลย นี่ครับเรียบร้อยครับเราห่อเรียบร้อยแล้ว นี่ นะครับ หมูพันตะไคร้นะครับหมูมันไม่อยู่ตัวเราก็เลยห่อกระดาษนี้พักไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ทำการย่างกันเลยครับ ครับเราก็มาทำการย่างกันดีกว่าผมว่าหมูไอต้องเซ็ตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย่างกันเปิดดูที่ว่าเป็นยังไงครับ หวังว่าคงเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการย่างกันเลย เดี๋ยวเราก็เปิดกระดาษ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้มันกว่าจะเซ็ตตัวเราก็เลยห่อกระดาษนี่กระดาษมันนะครับไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันเลย โอ้ สวยครับสวยมากเลยว้าว นี่ โอ้ หอม ชื่นใจ เนียบจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องย่างต่ออีกหน่อยนะครับย่างต่ออีกหน่อยให้มันดูเหลืองน่ากินกว่านี้ เดี๋ยวเรามูฟที่ จัดก่อนเดี๋ยวเราเลื่อนนิดหนึ่งเพราะว่าร้อนที่เตาเดี๋ยวเปิดดู นี่ครับ เราก็วางงี้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไฟต่อ ดูอันอื่นด้วย หอมมากๆเลย เดี๋ยวได้ชิมกันครับเดี๋ยวได้ชิมกัน นี่ หมูพันตะไคร้วันนี้นะครับ ครับนี่เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ดูเลยครับ นี่ หอมมากๆเลย นะครับไม่ต้องเกรงใจพุงนะครับนี่เมนูสุขภาพนะครับ โปรตีนก็พร้อมนะครับ สมุนไพรสุดยอดจริงๆแต่ โอ้หอมหอมหอมเดี๋ยวเราต้องชิมกันแล้วทนไม่ไหวแล้วน้ำลายจะไหล นะครับนี่เป็นเมนูสุขภาพนะครับเนี่ย ผู้ที่รักสุขภาพรับรองได้ไม่อ้วนนะครับไม่ต้องเกรงใจพุง นี่เราทำหมูพันตะไคร้วันนี้นะครับ นี่เป็นเมนูที่ รักษาสุขภาพอย่างดีช่วงโควิดนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่สวยงามจริงๆ เดี๋ยวชิมดูชิมอันนี้ดีกว่านี่มันจะหลุดแล้ว นี่ ว้า สุดยอดมากๆเลย เนียบครับ ไปทำกินกันดู นะครับตะไคร้แล้วก็ริมรั้วเราเก็บมานี้นะครับ แล้วเราก็มาทำดัดแปลงเมนูของเราเองนะครับแล้วมันจะมีน้ำซอสอยู่ด้วย ผมทำซอสไว้เมื่อตอนที่จุดไฟหลังจากจุดไฟเสร็จ เดี๋ยวเราดูในคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับพบกับอาเล็ก นะครับในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ